ตอนนี้ก็มาหาทีมงานก่อนนะคะ โอ้ยขับรถ ซิ่งไปซิ่งมาก่อน มากระตื่นได้ยังเนาะ ไปไสอ่ะ เป็ดเด้ ไปหรือยัง
ยังทางไป
เออไปน้ำกันนี่แหละ ไป
ไปอยู่นี่บ่
เออตะซักไปยี่บ่
บ่ได้ไป
บ่ได้ไป อ๋อเพิ่นบอกบ่ไปวะ อ๋อ
อ๋อบ่จากกันนั้น
ฮะ
บ่อยากเห็นในตามันว่ะ
โอ้บ่เห็นในตาคือหยังวะ
บาดตาบาดใจมันวะ
โอ้ยมันไร้สาระอีกแล้วบัด
ไม่เอา
โอ้ยเนาะยังบ่เป็น
ไม่ยังนี่ฮะ
เออเดี๋ยวจังฟ้าไปก่อนหนูเสื้อผ้าค่อยเกิบ
มีขนมบ่
เออเดี๋ยวจะไปกินพูดมันสายแล้วนี่นะใจเย็นๆก็ไปได้นี่ตัว
ไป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 อยู่นี่บ่ บ่
แม่น
ไปอยู่นี่บ่
เออเขาจะไปเทปูนแล้ว เออเนาะ เออไป เออบาดตาบาดใจยังอีกบาดอีกเลย <laughs> แต่อย่างหัวเด้บาดนี้ เอ้ยเนาะ หนาวขนาดหนูใส่เสื้อบางๆขับรถมาสัน แต่หนูมาแล้ว
เทิงพูน
ฮะ
พามาดาม
แม่นแม่นแต่หนูให้กับเขาวให้ผู้เฒ่าอยู่จ้ะ ไปส่งเขาขอก่อน
ว่ามาดามรู้จักทางไปเราพาไป
เออแป๊บเดียว
เบอร์
รู้จักแล้ว
โทรศัพท์ มามีโทรศัพท์
เอารถแต่หนูจอดไว้นี่บ่
เออนี่เหรอ
เออ จอดไว้นี่เลย ไปปะนี่แทนที่จะรับไปซักไปน้ำหรือจะให้หนูส่วนบ่
เอาบ่ไป
บ่ไปเนาะ
เจ้าไปชวน
เอาซื้อห้องแห่งมัน
สุ ถ้าเอ้ยส่วนแล้วสิไปบ่
ไปชวนอยู่บ้านนี่
ไผสวนก็บ่ไปแล้วว่าจังซี่
บ่ได้เบิ่งบาดบาดตา
โอเคโอเค
บ่มักคลิปแล้ว
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง โอ้ยเนาะ อะไป
ไปก่อนเจ้าหั่นน่ะ
คน โอ้ยบ่เคยไปบ้านนาล้อมบ่
ไปอยู่แต่บ่ฮู้จักหม่องเขา
โอ้ยมองกลางๆหั่นล่ะ ไปบ่ไปก็ไปแต่เฮาเลยล่ะเอ้า
เจ้าจะไปไว้ยังไง
<laughs> สิ่งยังไงแหละ ไปไปนี่ไปน้ำกันทีมงาน เหลือโอ้ลืมถามไอ้ป้อย เห็นเมื่อวานเพิ่นบอกว่า ไปตามหลังนะ เดี๋ยวแกจะโทรหาอีกทีนะคะว่าอยู่ตรงไหน โอ้ยพี่น้องเอ้ยว่าไปอีกคอยบาดนี้โอ้ย เป็นพี่เป็นน้องกันมันดีแล้วค่ะทุกคนเอ้ย ไปเส้นทางอ่างนี้นะคะ ง่ายดี ถามมาเร็วก็มาพอกันนะคะ ใช้ทางลัดนะคะวันนี้ โอ้ บรรยากาศหนาวหนาว หนาวมาก ใส่เสื้อก็บางเฉียบเลย อันนี้ข้าวเต้ากุ้งนะคะเป็นจุดเป็นจุดอยู่นะคะ นี่ เหมือนข้าวเต้ากุ้งนะคะ ในพ่อขายปะเนาะ เบิ่งธรรมชาติไปนะคะเผื่อจะถึงหมู่บ้านหน้ารอบนะคะ แต่หนูขับรถช้าสักหน่อย โอ้สมุน โดนดักซะแล้วเรา ฮัลโหล ไปไหนคะ ไปไหนลูก นาปลัง อย่างสวยนะ โอ้โหนี่เขาเฮ็ดงามแล้วบัดนี้ นี่ เริ่มเกลี่ยสวยๆแล้วนะ เพื่อจะได้เป็นรูปเป็นร่างปังแห้ง ไปทางไหนดีเนาะง่ายสุดเนี่ย ไปทางนี้ทางลัด ไปทางนี้ดีกว่าง่ายนะคะเดี๋ยวลงทาง มามันลำบากอันนั้นฝั่งนั้นจะเป็นทางลัดแต่เป็นทางแคบมากนะคะ นี่งานคนอยู่เหรอตรงนี้เพิ่งเคยเห็นนะ โอ้ย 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 พี่น้องเอ้ย โอ้ย หนูก่อนแม่เจ้ายังไงเถอะเฮาวะ เออ
ขี่รถก็เต่าอยู่เนาะ
โอ้ย <laughs> ขี่รถคือเต่าไปถ่าตาหนูก่อน ไปหอดได้เลยเอ้ยรู้จักกันบ่นี่
ให้มันกินนะ
ฮะ ให้มากินแน่สัน
นี่บอกว่าอาหารมา
นี่แหละเนาะ
ให้มันกินนะ
มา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 
ไปกิน
มากินกัน
เออ
ว้ายไม่ต้องกินเอาสัน <laughs>
กิน บ่ได้กินมันไม่มุดปาก
โอ้ยกินได้ป่ะ เอ้ย
ให้มันกิน
นี่หาเม็ดผู้ใด ว้า ใช้ตาหนูดินี่
จับ
อ้าวเฮ้ย พาตาหนูอยู่ มามากินวะ บ่มีห้องแน่ห้อง
นี่ได้เอาไม้ให้มันกิน
อ้าวนี่ก็กินบ่นี่มากินกินกิน
นั่น
กินก่อน
แสดงว่ามีบุญปาก
บุญปากจะแท้ อ่ะกินเลย อ้าวตาหนูนี่เฮ้ย มาแม่นแล้วไปท่าพูนบ่
อะไรอ่ะ
เอาเราขับรถเราเห็นเฮาอยู่บ่ เฮ้ย เอาแต่หนูหาย จับเจือได มันเป็นแต่ฮอดแล้วนะป่านนี้นะ ว้าย ฮะ
ไปทางไหนไปเบิ่งเรากันเด้อ
เออไปเบิ่งเราก่อน โอ้ย เราหูจักทางแล้วน่าจะไปทางแคบฝั่งนั้นหรือเปล่า เอาคอยบัดนี้ แม่มาหลงทางกันบัดนี้เอ้า โอ้ยพ่อใหญ่หนูเนี่ยกินกินลูกอ่ะ โอ้ยตาหนูหายแล้วบัดนี้ สิฮอดยามใดเด้บัดนี้เขาสิเทปูนแล้วนะ เดี๋ยวเป็นเพราะเราที่ขับรถ เร็วไป โอ้ยเอา กินก่อนกินเลยลูกกินเลย ไม่ต้องเกรงใจ เขาไปทางป่าเนาะโอ้เมื่อกี้ว่าสิเข้าทางป่าอยู่แต่ว่าคิดอ๋อทางนี้ดีกว่าไปไปบัดนี้ เราหูจักอยู่ดอก โอ้ หลงทางกันบัดนี้เอ้า โอ้ตาหนู ไปมาเฮากับขับอย่างเดียวแล้วเฮาก็ได้ <laughs> ไป น่าจะ แกน่าจะไปทางลัดนะคะ ทางป่านะคะ เมื่อกี้ว่าจะเข้าทางป่าอยู่ แต่คิดไปอ๋อเดี๋ยว ทางนี้แหละมาสั้น เรามาทางนี้แกไปทางโน้นเมื่อกี้ว่าจะไปทางโน้นปัด ย่าน ลงทางนะคะ เลยมาทางนี้ดีกว่านะคะ ทางนี้ก็ทางดีอยู่ค่ะ ลัดสะพานไป ทางมาซิกแซกนะคะ โอ้ย อุ้ย อึบอึบ อ๋อนี่เลย เดี๋ยวก็ถึงแล้วนะคะ ประมาณอีก3 กิโลกว่าๆ โอ้ยนี่มันก็ทะลุได้นี่หว่า โอ้มีตั้งหลายทาง พากันบุกเบิกขนาดตรงนี้ โอ้พากันตั้งเฮือนเนาะบัดนี้ ตั้งเสาเฮือนใหม่
สั่งทางนั้นเหรอ
เฮ็ดเฮือนใหม่นะคะ ถามเขาไปทัวร์เขาก็ป่ากระทาน โอ้ยหนาวพี่น้อง เย็นเจี๊ยบ อันนี้ได้บ้านป้าน้องนี่ อันนี้ โอ้ เอาสิบอกใครบอกเวทก็ไม่รู้เรื่องดอก เขาไม่เคยดูคลิปเราป้าดไกลหลายขนาดพวก สะออดขี้ควายเด้ขนาดขี้ควายหลายหลาย ใส่ถุงมือเงื่อน ตอนนี้ถึงบ้านนาล้อมแล้วนะคะอ้าวร้านก๋วยเตี๋ยวจะบอกแล้วว่าปิดแล้ว อ้าวร้านก๋วยเตี๋ยวว่าไง โอ้ยไปกินร้านไหนเขาปิดกันเขาไปแน่ หรือว่าเขายังไม่เปิดนะคะ ถึงบ้านนาล้อมแล้วนะคะ ตาหนูถึงนี่หรือยังเนาะ อยู่แถวไหนเนาะตาหนูนี่ ตาหนู มาเด้อมาเด้อโอ้ยน่า <laughs> จอดตามเพื่อนนะคะเมื่อกี้ <laughs> โอ้ ตายังหัวตาหนูเด้ ทีแรกก็จะไปน้ำเพื่อนอะไรมันย่านแบบทางมันพอดีก็เลยว่าไป นี่นะคะ ถึงแล้วนะคะรถปูนมายังเนาะ รถปูนมาหรือยังไงโพธิมาแล้ว สวัสดีพี่น้องฟังฝ่ายยายไล่มาแล้ว นะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหามาจอดรถก่อน
มาดาม
ค่ะ
เห็นเสาไฟฟ้าหักไหมแถวนั้นน่ะ
ไปทางไหน
ไฟดับนะ
เหรอ
เพราะว่า
ไฟดับ ไฟดับฮะ
นี่เลยพี่หนูกำลังมา
เดี๋ยวจะจอดตรงนี้ก่อน สัมภาษณ์สดก่อน
พูดมึงขึ้นนอนพุ่นเลยเป็ด
เอ้าตาหนู
ตาหนูมาแล้วหลงทางกันเมื่อกี้นะ
ลงทาง
โอ้หลงทาง
คือว่าลงทาง ป้าตาหนู
เพิ่นไปทางป่าทางนี้ไปทางเรียบบัดนี่ โอ้ยเนาะ เอาเลยเลยเดี๋ยวค่อยจัดระเบียบใหม่ก็ได้ ค่ะอยู่ดีไม่แห้ง ยายไลมาดีใจยายไลมาเฮ้ย
ว่าจะเศร้า
เนาะ ไม่เสียแรงที่เราชวนเมื่อวานนี่แกมาด้วย
ก็ทำก็เราจอดซื้อทำร้านค้าเยอะว่าใส่
ค่ะ
เพราะว่าเขาว่าแล้วที่หลัง
เนาะ นะ วันนี้รวมทีมนะคะรวมทีมนะคะ
ไม่นึกไม่ฝันว่า จะเจอยายไรนะ
ใช่เมื่อวานเจอที่โทรมาบอกกันเมื่อวานแต่ไม่ได้รับอ่ะ
ยายไรก็ไม่เห็นงานนี่บ่
ยายไลมา เมื่อวานเจอกันที่วัดเมื่อวานนี่ก็เลยชวนแกว่ามาไหม
ไปวัดว่านี่ ตะนูอ่ะ ตะนู ท่านไปใส่ด้วยนี่
เอาคาราบาวไปทานก่อน
เป็ดเอานี่
แต่กินกาแฟกินบ่เขานะ
เจ้าสิกินกาแฟ
ตะหนูกินแล้วบ่เขา
กินแล้วบอกเขา
กินแล้วเนาะ
เขาหรือยัง บอก
เนาะ
ไม่ได้มาดาม
บ่ได้กินข้าวสิพากันจำประเด็กได้ที่ไหน
บ่เป็นหยังดอก
เจ้าเนาะตัวนู้นเนาะ
หากินเอา
เนาะพอกันแล้วเนาะกาแฟก็มี
ทีมงานเรา
คือจอยลงแท้
ไปไหนตะหนูคิดฮอดคิดถึงกันอยู่บ่ นั่นนะ
ยังไม่ครบนะ
กัน
ฮะ
เหลืออีกสองคน
เหลืออีกสอง
ไอ้ปุ้ยไงกับตาศักไง
เขาขี่รถมาด้วยกันเหรอ
ไม่ใช่ตาศักเลยไม่มา
เอาเหรอ
เออ
ตะโป้ยล่ะ
มาแกจะทำงานแกก่อน
แล้ว ตาศักดิ์มีใครชวนไหม
ชวนหมดทุกคนเลยแต่แกไม่ไป
ฮะ
แล้วว่าจะไหน
เจ้าไปชวน
ไป
ไป
บอกว่าให้
โอ้
บอกไม่ต้องไปเพราะว่าเราบ่มา
เออ
เออเราบอกเราไม่ไป
โอ้ตาศักดิ์โบมาชวนอยู่เนาะ
ชวน
โอเคตาเป็ดเป็นคนชวน
ใช่
ค่อยนี่แหละเป็นคนบอกให้ไปชวนตาศักดิ์หน่อย เพราะว่ามันจะได้ครบทีมแต่ขาดตาศักดิ์ไปดีแม่มันเกือบเต็มเนาะ เกือบ
ไม่รู้จะเอาใจใครยังไงแล้ววะ
เออโอ้ยวันนี้คึกคักมากเลยมาดาม
คึกคัก คึกคักเลยมันนี่เอ
ทุกอย่างยกเว้นอย่างเดียว
อ เออ
ไฟดับ
ไฟดับว่าเป็นหยังเฮา
ปั่นเมื่ออะไรบัดนี้
ปั่นมือเหรอ
เอาเครื่อง
มาดามว่าไปนั่ง
มันนี่อะหรือถ้าเกิดไฟไม่มาเรายืมเครื่องปั่นไฟใครแถวนี้หรือเปล่าล่ะ
อ๋อเขาให้เรายืมไหมล่ะ
เพราะว่าเวลาเขาเทปูนเสร็จแล้วเขาต้องเอาเครื่องได้ปั่นเลย
มันจะดับทั้งวันบ่มันก็
เห็นว่าดับตั้งแต่เมื่อคืน2 ทุ่ม
โอ้มันคือดวงดีแท้วะ เมื่อ
รถซ่อมไฟฟ้าปะนว่า
โอ้ รถชนไฟฟ้าเหรอ
จ้าคือกัน
เอา
ข่าวมา
ได้ยินข่าว
มันน่าจะใช่แต่อยู่ดีมันหักเองไม่ได้หรอก
แล่นไปโหลดคลิปบ้าไวไฟมันไปใส่กูเห็นวะ
จู
แล้วที่สำคัญเน็ตช้ามากไอเสาโทรศัพท์ตรงนี้มันไม่ทำงานไงมันใช้เสาของกุสุมาน
เหรอ
แล้วมันไม่ไปเลยเน็ตนะ
อ้าวว่าแม่นโอ้
โหลดยังบ่ได้เลยเข้ายังก็บ่ได้ตอนนี้
โอ้ยพี่น้องปองปาย
ไอ FC จะได้ดูคลิปนี้ตอนพุ่นละตอนแรกพุ่นละ
พูดแล้ว5 ทุ่มไปแล้ว
พุ่นละไปบ้าน
โอ้ยเนาะ
อัน
เนาะ
บ้านอา
บ้านอาพูดแล้วโอ้โถเจอบาทเนี่ยเอ้า
เฮ็ดจะไหนมันเป็นแนวนี้แล้ว
เออ มาถึงมืออีหลีว่ะ
ไฟดับกันไฟบ่มาเนี่ยเฮาสิได้พากันปั่นมือเมื่อยขนาดแล้วบัดนี้
เอออีหลีหั่นแหละมะรวมทีมงาน
เอาอันเครื่องปั่นไฟแล้วมา
โอเคนะคะ มาถึงจุดหมายอย่างปลอดภัย
เครื่องปั่นไฟมีอยู่บ้านใหม่พู
โอ้
แถวนี้ก็มีอยู่เครื่องปั่นไฟอุ้ย
บ้านใหม่ เอาเมื่อเลยยืมพอได้ ยืมผู้ใดสัน
เดี๋ยว
ปั้นมือนะ
เราประสานผู้ใหญ่บ้านเอาถ้าไฟไม่มานะ
เออให้ผู้ใหญ่บ้านปีนเสาบ่
เพราะว่า ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นมีเครื่องปั่นไฟที่เขามาเจาะน้ำให้อะนะ
อ๋อ
เขาแจกให้อะนะคนละเครื่องคนละเครื่องอะนะ
อ๋อเขาให้แบบว่าก็ให้ ชาวบ้านยืมได้
เขาให้เอา เขาให้ไม่เขาให้เอาไว้ดูดน้ำ
โอ
เห็นบอ้กอันเขาเจาะน้ำฟรีนะของประชารัฐนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออนั่นแหละโครงการของรัฐนะเขาจะมีเครื่องปั่นไฟแถมมาให้ด้วย
รองเท้าบูทรอ
อืม
เออ
ก่อน
น่าจะนั่นแหละสัน
เราก็อาจจะขอยืมเขาได้ตัวนั้นไม่รู้เขาให้ยืมหรือเปล่า
เออยืมก่อนเนาะ
หรือว่าเขาเอาไว้ปั่นน้ำโดยเฉพาะหรือเปล่า
โอ้ยขอให้ยืมมาแหละมาให้ ทำให้ยืมเราก็ใช้มือ ซ้ำนั่นแหละ
ช่างเป็ดมาแล้วไม่ต้องกลัว
โอเค
แต่เป็ดมากก็บ่ห่วงดอกให้สองสามคนนี่ละปั่น
โอเคนะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
เออ
ช่างเป็ดกับช่างหนูมาแล้ว
เออ
มาดามได้ปั่นน้ำ
คุณหนู เออ
<laughs> เพื่อสิฮอดนี่ตะหนูลงทางมา
มาดามมาไปนำหาตะหนูเลยนะผม
มาทางลัดเด้มาทางนี้
ผู้ใดลงห้างด้วยนี่
ไม่รู้
ตาหนูบ่
หลงทาง
เอาบ่ได้ไปน้ำกันบ่
บ่
ไปมันมีสองทางแยกไงอีทางเข้าป่ากับทางเรียบไง
เพิ่นลัดเขานี่เด้เพิ่นลัดเขาทางหางมันนี่ทางหางอ่างมันนี่
เอาคือบ่ไปน้ำด่าเขาสนะ
นำบ่ทัน
โอ้ นำประทาน
นั่นแหละขี่รถบ่ทันหมู่
ขับไวแท้
แมน
ขับรถคือเต่าเลยเนาะไป
ขับรถป่านจรวด
ย่ามอะไรก็ย่ามนั่นเนาะ
ว่าเอาโว้ย
เต่าเต่าข้านนำบ่ทันเนาะ
พูดว่าเขาขับรถปานจรวด
ข้าง
เอาคือบ่ขี่น้ำตะเป็ดให้มันแล้วรถสนะ
บ่
เต่าข้านนำกับท่านเลย
ป่าที่เอา
แต่รู้ว่าไม่ฝากชีวิตไว้กับเป็ดนะจ๊ะ
เพื่อน มันอยู่ใกล้กันบ่ขี่รถนำกันบัดนี้แล้วขี่รถบ่ทันหมู่อีก
อิ๊วจะกลัวดิ
ขี่รถคือเตาวะ
โอเคนะคะคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนสวัสดีกันนะคะ
เป็ด
โอ้ยหนาวหนาวหนาว
เต่าได้ชนะกระต่ายได้
เออโอ้ยพี่น้องตาหนูขี่รถส่วนโตมาแต่ว่าปานเตา แล้วไปว่าท่านมู่ละลงทาง
มาดามมาดามมาไปไหนไปนำหา
แล้วสุดท้ายได้กลับมาหาเหรอ
ไม่เจอกันอยู่ตรงนาล้อมนี่
นี่แล้วมันก็พี่ เพื่อนมึงนี่นะเนี่ย
เอาเราโผล่มานี่สุดท้าย
เพิ่นกำลังถามว่าทางไป แม่น
อ๋อ
บ่ยากดอกหูจักหมู่บ้านอยู่
ดักตามมาได้แล้วมันนี่นะ
เออ ตาหนูในงานใดงานนั่นเนาะ
บ่ได้ไกล มันบ่ได้ไกลยังกระดกกระโดดเนาะ
บ่มีว่าบ่หลงตาหนูหลงทุกงาน แล้ว